บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสี่ ตรงกับวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้า Pannapatt ผู้ดัดขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสนายา ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโข จตุนัง สุทวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุ วิหารติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสนายา ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนสุกมักกังสุ สารถีวะเนตนิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมเนชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอาปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติภคตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนัถะสาธุกังมนสิกโรนทะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทะโวจะ Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ; tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ; sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati; kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati; yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako; pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ.
จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัททัลลมานาอัฏฐังสุ วเน กปิลวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชโนคันทัพพาสาราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหัตตชกา กัมพะลัสตราอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานมาสิ สุปันโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สัมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทะวลาหกา วสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมคีสิขาริวะ อริธกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโน ธนยังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรานิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินานามาสวัง ทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจัปุตตะอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสกันหสามันทิยัง เอถะคันหทะคันทะทะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรธะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจสรังกัตตวานเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตัทธาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานัจจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสัสเกสสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธสะศาสนัง วีตราเคหิปักกามุงเนสังลมัมปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิ ปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาที ชยะชยะคโคลโตลนิสัย นิรสัยเสนะ เมรุราชพลนรชี ชยะชยะคัมภีระโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชยะชยะทุนิมิตาโรคี ชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชยะชยะวรุณมุขสาตา ชิตะชิตะ สตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทก ชยชยคัชคนนะตุลงสุขลภุชงสีหพยคะทีปา ชยชยวรุณมุขยาตา ชิตาชิตาเสนารีปุณสุธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสันตินสทา ชยชยมังกราดัญญาภวเค ชยชยวรุณยักเข ชยชยรักเสสุรภูชเตชา ชยชยพระมเมธคณา ชยชยราชาธิราชสาชัย ชยชยปัทวิงสพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวา ชยชยพรหมาสุรโข ชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกูเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวา สิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันนิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุภาตังสุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินา Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. <coughs> บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. <coughs> Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัง วิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ แปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิปเตหิปตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสัมมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกรวนเตหะวิหารมันทะเล เถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทวปวัสสตุ วุฒิภาวยสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกัปปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดจากภัย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์ โศก โรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุค่ะ